เบิ่งเพิ่นมาขอนเอเล่อยู่ เอาถุงมา เบิ่งปลาพี่น้อง แขนก็เจ็บ มองนี่เนาะ ปลากระเทียมโทนอยู่หม่องหันใกล้ๆ เห็นคอกเป็นหยังจังอันจำบ่ได้เคยมาเบิ่งแล้วสมัยก่อนบ่คิดว่าสิมีปลาหม่องนี้ เนาะ ไปสอนอีก ไปสอน เอ้าเดี๋ยวตัวเดียว เฮ้ คักขนาดผุนปลามันลบมันลบเดี๋ยวไปเอานี่มันแล่นนำเด้อพี่น้อง โอ้ย ได้ยังเหนียวมาเอ้าปลายังอยู่ตัวเก่าเฮ้ยเดี๋ยวตัวเดียวมันหนีมันหนีมันแล่นเร็วเนาะ น้ำมันขึ้น ไปหาไหมหาไหม นี่ มันก็มันอยู่สิ มันก็มาหลบอยู่ในนี่ น้องมัน ถือยาซื่อๆมันก็แล่นหนีเลยละปลา เอาเด้อ มันนี่อัน โอ้ย น้ำบ่ละปลาหนีล่ะ โอ้ยคุณพี่น้องเอ้ย หนีคัก บ่ได้จักโตเลย ปลาบ่มีแล้วเด้อบ่ต้องมาสอนอีกเด้อพี่น้อง น้ำมันขึ้น มาไปที่มาที่ ไปที่มาที่ มันใช้อยู่นี่แหละมั้งนี่ เป็นปวกเป็นปวกโอ้มันเขียว โอ้ถือว่า มันบ่ได้แล้วค่ะพี่น้อง นี่ มา โอ๊ย มันอยู่ไสล่ะปลา อุ้ย ได้ตัวใหญ่ บักใหญ่หนึ่ง นี่ เบิ่ง นั่น มันบ่ มัน เนี่ย พี่น้อง ปลามันหนีน้ำแล้ว เพราะว่า โอ๊ย ตาย ตาย ขาก็บ่ดี ปลามันหนีน้ำ มันได้เทื่อละหน่อยเนาะพี่น้อง สวัสดีจ้า อัน ปลานี่ Mae Na เคยมาเก็บกระเทียมโทนแล้ว เคยเห็นเขาตกปลาอยู่นี่ ตอนนั้นน้ำมันขึ้นเนาะ เฮามาเห็นกระเทียมโทน แต่เอ๊ะ มันใช่หม่องนี้บ่ เบิ่งไปเบิ่งมา มันแม่นอีหลี บัดนี้ ตอนนี้น้ำมันขึ้น ปลามันบ่ค่อยมีแล้ว น้ำมันขึ้น มันสิหนีนำน้ำไป เออ เพราะว่าเคยมาสอน บ่ได้เคยมาสอน แต่ว่าเคยมาเก็บกระเทียมโทนอยู่หั่นน่ะ กระเทียมโทนนะ กระเทียมป่าบ้านเฮาเนี่ยแหม กระเทียมคือหัวกระเทียมน่ะ นั่นล่ะ แต่ก็บ่คิดเห็นว่าหม่องนี้มันสิ คิดว่าหม่องนี้แง่ๆ ก็เลยลองมาเบิ่งดู มาพ้ออีหลีพี่น้อง มาพ้ออีหลี นี่ก็ได้ส่ำนี่ล่ะ เดี๋ยวสิสอนต่อบัดนี้ เพราะว่ามีแต่ตัวน้อย ตัวใหญ่ได้สองตัว <laughs> ตลก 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 พี่น้องเอ้ย นี่ตลกเนี่ย มาพ้ออีหลี มันแม่นอีหลีหม่องนี้นี่ แล้วก็เคยมาย่างป่าเมื่อก่อน กันที่เฮ็ดยูทูบใหม่ๆน่ะ เฮ็ดยูทูบใหม่ๆ เคยมาย่างป่าเนาะ ย่างมานี่ แล้วก็ไปเลยขึ้นไปหั่น มันจะมีป่ากระเทียมโทนอยู่หั่น มันก็เลี้ยงงัวแม่นบ่ ป่านี่แหละ คิดว่าหม่องนี้แง่ๆ สอนต่อพี่น้อง เบิ่งนี่ มีตัวใหญ่นี่ ได้ตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่ ปลามันสิหลบเนาะ น้ำมันขึ้น พี่น้องเอ้ย น้ำมันหลายโพด ไปฮอดปลาซิวน้อย มาเด้อ ใครอยากได้ กิโลละ 200 นะคะเนี่ย มา เขาขาย 50 เขาขายแม่น 200 เจ๊นาขาย 200 ไป ก่อนสิมาตกไปขออนุญาตกับอันคอมมูนแล้วเด้อพี่น้อง เพราะเป็นหมู่กับคอมมูนไง ขออนุญาตแล้ว ถามเพิ่นแล้ว เอ้า วันนี้หนี หนีพระเจ้าค่ะ อ่ะ เอ้า ติดพระเจ้าค่ะ อุ้ย คุณน่ะแล่น มันต้องเข้า มันอยู่ใต้อันนี้คุณน่ะ ปลาหุ่นของผม บ่ได้สุด มันฟันด่างนั่น <laughs> นี่ หนีไปไสปลา ได้นิดๆหน่อยๆ ก็พอป่นก็พอแล้วพี่น้อง แต่ว่า <laughs> ว่าสิตักให้มันถึงจัก 200 กิโล ไปขายโลละ 200 พี่น้องเอ้ย รวยเป็นมหาเศรษฐีแง่ๆเลย <laughs> เฮ้ย มา นี่แล่น แล่นปุ๊บปุ๊บอยู่นี่ อ่ะ โอ้ โอ้ อุ้ย น้ำมึงนี่ก็เลิกว่ะ เข้าไปบ่ได้เลยหมด มันหนี นี่ มาไทย เบิ่งดู นี่ยังอยู่ค่ะ ไม่หนีไปไหนค่ะ นี่ เบิ่งนี่ เบิ่ง เบิ่ง คิดว่าเพิ่นสิหนี เพิ่นวนอยู่นี่แหละ เดี๋ยวไปไล่ทางพุ้นมาขอนอยู่นี่ก่อน มา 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 นี่ เท เท นี่ เสื่อง เสื่อง ไม่ต้องย้าน เพราะว่าเขาอนุญาตจากคอมมูนและคอมมูนเป็นเพื่อนกันค่ะ นี่ โอ้ย เมื่อยพี่น้อง แขนก็เจ็บ เอ๊ะ ไล่ปลากัน ไล่แล้วก็ค่อยไปสอนเอา มีวิธีไล่ เออ อูแลนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ มาพี่ มาพี่ มากล้อง มากล้อง ไล่โหลด เห็นโหลด คนสิได้มาสอนกันหลายๆ ที่ได้ฮู้หมด นี่พี่น้อง นี่ เห็นยัง นี่ เดี๋ยวสิถ่าย สิบอกคนให้หลายๆ ให้มาสอนแถวนี้ล่ะพี่น้อง หม่องนี้ล่ะ แม่นหม่องนี้อีหลี <laughs> หม่องนี้เดี๋ยวได้สิบอกไป ประกาศเลยค่ะ มาจะพามาซ่อน ใครจะมาซ่อน เร็ว ปลาเยอะแยะเลย นี่ ถ้าใครมาดูมาติดตาม เดี๋ยวจะบอกที่อยู่ว่าใครมันอยู่ตรงไหนค่ะ ก็รู้แล้วว่าในป่ากระเทียมโทนนี่แหละ เดี๋ยวไปเอาถุงมาใส่ห่อถุงดำ เออ เอาถุงไป เฮ้ย คักพี่น้อง ไปตักปลาพี่น้องมาสอน แต่มันหลายคักหลายแน่ อีหลี เออ เบิ่งหม่องสอนนี่ จะเบิ่งนี่ นี่เบิ่งเลยนี่ คุ้นๆตาบ่พี่น้องไผคุ้นแน่ ใครคุ้นมั่ง นี่คุ้นๆตาไหม อันนู้นป่ากระเทียมโทนอยู่นู่นนู่น ถ้าเดินตามคลองไปนี่มันจะเป็น ป่ากระเทียมโทนอยู่นู่นใกล้ๆนี่จ้า เรามาบ่อยเมื่อก่อนนี้ เทใส่เพราะว่าเฮา เอาตะกร้ามากองน้ำเนาะเพราะว่าบ่ให้มันหนัก แต่ขาไปสิถือปลาจังไดพี่น้อง อย่า
ถือถุง ถือเป็นถุงถุง
เอาถุงเอาเนาะ เขาต้องเฮ็ดจังซี่ อย่าไปตากแดดเด้อ สอนต่อพี่น้องจ๋า นี่อะ
Se.
โอเคถ่ายมา นี่ อันนี้ปลาอาบ่อเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่ได้สงวนเด้ปลานี่ แต่เพียงว่า เวลาเราไปขายบ่มีไผอยากซื้อเพราะหยัง มันเฮ็ดยากแต่มันแซ่บ แอบ่อเด้อพี่น้อง ถ้าตก Mae Na ตกปลามา20กว่าปีเลยเนาะ เฮ็ดเพ้อซื้อฮอดบัตรตกปลาอยู่ปลาปันพุ่น เขาบ่ได้สงวนหยังเลยปลาเนี่ยมันบ่มีปลาสงวนนอกจากปลาทะเลที่ตัวน้อยๆต่ำกว่า30เซนติเมตรน่ะเขาสิสงวน แต่ว่ามันทำยากค่ะพี่น้องมันแทงหนามมันแทงแล้วลูกค้าเขาไม่ซื้อเวลาคนเอาไปขายนี่เฮาก็ยังบ่อยากเฮ็ดเนาะปล่อยมันลงน้ำปุ๊บบ่มีสงวนค่ะ Mae Na บอกมีบัตรตกปลา ปีละ150ไป